รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ CHECKLIST สุขภาพจิตกับผมแคน อติรุจนะครับ รายการของเราก็จะชวนคุณผู้ชมมาติ๊กติ๊กตรวจสอบสุขภาพใจไปด้วยกันนะครับ คุณผู้ชมครับหลายครั้งที่เรารู้สึกไม่สบายใจนะครับ เศร้าเหงาเครียด อยากจะเล่าให้ใครสักคนฟัง แต่ก็ไม่อยากให้ใครรู้ฮะจะทำยังไงดี ผมอยากจะบอกว่าสิ่งเหล่านี้มีคำตอบมาให้ทุกคนนะครับ เพราะว่าแขกรับเชิญของเราในวันนี้เขามีคำตอบมาให้ครับ ขอต้อนรับครับคุณพนิดาโยมบุตรนะครับ Clinical Psychology Expert นะครับ นักจิตวิทยาคลินิก โรงพยาบาลศิริราชพี่ดาวนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แหมผมก็ดูแบบเอ๊ะชื่อตำแหน่งอยู่ Clinical Psychology Expert เป็นนักจิตวิทยาคลินิกของโรงพยาบาล่ศิริราช
ใช ค่ะ
นักจิตวิทยาคลินิกนี่หน้าที่เขาคือทำอะไรล่ะฮะ
มันจะต่างจากนักจิตวิทยาอื่นๆ ตรงที่เราจะเรียนลึกลงไปถึงเรื่องความผิดปกติทางจิตใจ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราจะมีตั้งแต่กระบวนการตรวจวินิจฉัยทางจิตวิทยาคลินิก
อืม
แล้วก็การบำบัดรักษาฟื้นฟูคนหนึ่งคนให้เขาสามารถมีสุขภาพจิตที่ดีหรืออยู่กับโรคความผิดปกติทางจิตนั้นได้อย่างไม่เดือดร้อนจนเกินไปค่ะ
ครับ อ่า
ซึ่งมันจะต่างจากจิตวิทยาอย่างเช่นเอ่อนักจิตวิทยาให้คำปรึกษาเนี่ยก็จะมีงานที่คาบเกี่ยวกัน
ครับ
เพียงแต่ว่าถ้าเป็นจิตวิทยาคลินิกปุ๊บมันจะสามารถดูแลคนที่ผิดปกติได้
อืมอืมอืมเพราะฉะนั้นนี่คือความแตกต่าง
ใช่
อ่ากลายเป็นว่าลึกไปกว่านั้นอีก
ใช่ค่ะ
อยากรู้ว่าการที่เราทำงานโดยเฉพาะที่โรงพยาบาลศิริราชนะครับสโคปในการทำงานของพี่ดาวเนี่ยต้องทำอะไรบ้างอะอยากรู้
โอ้มีหลายอย่างมากเลยค่ะ อย่างที่บอกว่ามันเกี่ยวข้องกับคนที่มีความผิดปกติเนาะเราก็จะมีตั้งแต่อะถ้าลองเปรียบเทียบดูคนที่ป่วยทางกายไปหาหมอเขาก็จะมีการสัมภาษณ์แล้วก็ตรวจเอ็กซเรย์ตรวจเลือดเพื่อดูความผิดปกติเนาะแต่ถ้าเป็นความผิดปกติทางใจอะค่ะส่วนใหญ่เราก็จะใช้การสัมภาษณ์พวกพูดคุยซักประวัติแต่ว่าหลายๆเคสมันยังตอบไม่ได้ว่าเอ๊ะอันเนี้ยมันเป็นอะไรกันแน่
อืม
นักจิตวิทยาคลินิกก็จะมีเครื่องมือเฉพาะทางที่เอาไว้ตรวจว่าจริงๆแล้วความเศร้าของเขาเนี่ยมันมีที่มาจากอารมณ์เศร้าจริงๆหรือว่าเป็นความผิดปกติทางความคิดที่ทำให้เขารู้สึกเศร้าอันเนี้ยพอได้ผลจากตรงนี้มาแล้วก็เอาไปประกอบกับการที่จิตแพทย์สัมภาษณ์ซักประวัติอะไรต่างๆเราก็จะได้วินิจฉัยแล้วก็วางแผนการรักษาคราวนี้การรักษาคนที่มีความผิดปกติทางจิตอะค่ะเราก็ทำทั้งด้านของ
อืม ครับ
bio psychosocial bio คือไปให้ยาเพื่อปรับสารสื่อประสาทหรือสารเคมีในสมองที่มันไม่สมดุลเนาะ
อืม ครับ
ด้าน psychosocial หรือด้านจิตใจและสังคมเนี่ยก็จะผ่านกระบวนการพูดคุย
อืม
เนาะอย่างเช่นคนที่บางคนเอ่อเป็นโรคซึมเศร้าเพราะว่ามีวิธีคิดบางอย่างที่ทำให้เขามองทุกอย่างเป็นปัญหาไปหมดเลยแล้วก็ทำให้เครียดง่ายพอเครียดสะสมมันไปเปลี่ยนวิธีการทำงานของสมองอันนี้ให้จิตแพทย์ดูแลเรื่องยาไป
อืม อืม
นักจิตวิทยาก็จะมาอ่าไหนกระบวนการคิดตอนนี้เป็นยังไงเรามาปรับความคิดกันไหมหรือว่าวิธีการรับมือความเครียดหรือปัญหาของเขาเป็นยังไงหรือหลายๆเคสอะค่ะน้องแคนทั้งชีวิตเขาเนี่ยแทบจะไม่มีใครที่รับฟังหรือว่าพูดกับเขาดีๆเลย
อืม
ในชั่วโมงการบำบัดก็จะเป็นอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงในกี่สัปดาห์ก็ไม่รู้ที่
ที่เขาได้คุยอย่างงี้ใช่ไหมครับ?
ได้คุยมีคนรับฟังแล้วก็ชวนเขาสะท้อนว่าด้วยเงื่อนไขชีวิตที่เขามีอยู่ตอนนี้เขาจะทำยังไงดีให้เขาสามารถประคับประคองตัวเองได้
ครับ
อันนี้ก็เป็นงานด้านบำบัดซึ่งบำบัดก็มีทั้งแบบเดี่ยวคือคุยกันหนึ่งต่อหนึ่งแล้วก็แบบกลุ่มคือเอาคนที่มีปัญหาทางด้านสุขภาพจิตหลายๆคนมานั่งรวมกันให้เขาได้แชร์ได้แลกเปลี่ยนอันนี้คนเขาจะได้เรียนรู้ว่าอ๋อเราไม่ใช่คนเดียวนี่ที่มีปัญหาเรื่องนี้แล้วคนอื่นที่มีปัญหาเรื่องนี้เหมือนกันเขาทำยังไง
อืม อา ครับ
ก็ได้เรียนรู้ทั้งเรื่องของความเหมือนและความแตกต่างค่ะ
คือแคนอาจจะชอบเห็นในหนังต่างประเทศอะนะครับ มันก็จะมีฉากของคนที่เขาไปนั่งเป็นวงกลม ใช่ไหมครับ แล้วก็แชร์กัน
อืม
แชร์กันว่าฉันจะอย่างงี้ ฉันจะ คุณพูดก่อนนะ คุณพูดอย่างงี้ ในประเทศไทยของเรามีแบบนี้แพร่หลายไหมครับ หรือว่ามีเฉพาะในโรงพยาบาล?
ก็จะมีโรงพยาบาลที่มีการให้บริการด้านจิตเวชเพราะว่าต้องบอกว่าจริงๆมันเป็นรูปแบบการบำบัดรักษาและการป้องกันที่ดีแต่ว่าด้วยข้อจำกัดด้านทรัพยากรบุคคลเนาะเลยทำให้ไม่มีแพร่หลายแต่ว่าของเอกชนก็อาจจะมีอย่างเช่นศูนย์บำบัดผู้ที่ต้องการฟื้นฟูเรื่องยาเสพติดที่เขาทำอยู่แต่ว่านั้นก็จะเน้นไปเฉพาะเรื่องของยาเสพติดโดยเฉพาะค่ะ
อืม อืม ครับ ครับ ผมว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นประเด็นหลักในรายการของเราวันนี้นะครับ แน่นอนแหละ คนเราเครียดเกิดขึ้นได้ เศร้าก็เป็นอยู่บ่อยๆ แต่ว่าบุคลิกของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ใช่
ถ้าอย่างแคนเนี่ย แคนเศร้าหรือว่ามีเรื่องไม่สบายใจ แคนจะคุยละ หาคนคุย แต่ว่าสำหรับบางคนเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาเศร้าก็จริงนะ แต่ไม่อยากไปคุยกับคนอื่น
อืม
ไม่ได้อยากให้ใครรู้ มีคำตอบจริงเหรอ ว่าทำยังไงได้
ได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นที่มาหนึ่งของการที่ทางทีมพี่ที่เรียกว่าทีม Mental Health Mental Health Tech Discovery เนี่ยนะคะ
อืม
พัฒนานวัตกรรมขึ้นมา เพราะว่ามาจาก pain point ที่ว่าหลายๆคนเวลาไม่สบายใจ
ครับ
ไม่รู้จะคุยกับใคร กลัวว่าจะมีคนเอาไปเล่าต่อ
ใช
หรือ่แม้แต่คนที่ผิดปกติต้องการรักษาแล้วก็ตามการที่เขาเดินมาโรงพยาบาลเนี่ย
อืม
คนเห็นตั้งแต่รปภเข้ามาเลย
มันรู้สึกไม่เป็นส่วนตัวแล้ว
ใช่หรือว่าคนที่มีหน้ามีตาทางสังคมเนาะมีความผิดปกติหรือว่ามีปัญหาชีวิตอย่างเงี้ยค่ะจะคุยกับใครมันก็ไม่รู้จะไปไหน
อืม
แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า บางคนเต็มใจที่จะไป
ครับ
แต่ไม่รู้จะเข้าถึงยังไง ระบบมันดูยุ่งยากไปหมด เราก็เลยคิดว่า เอ๊ะ เรามาพัฒนาเครื่องมือที่คนทุกคนสามารถเข้าถึงได้เป็นการช่วยเหลือเบื้องต้น แล้วก็
อืม
มีความเป็นส่วนตัว ก็เลยเป็นที่มาของการพัฒนาจับใจแชทบอทเมื่อประมาณ ห้า ปีที่แล้วค่ะ
ครับ
จับใจแชทบอทเนี่ยมันจะเป็นระบบโต้ตอบอัตโนมัติกับหุ่นยนต์บน Facebook
เหมือนกับที่เราเวลาพิมพ์แชตกับแชตบอตเนี่ยนะ
ใช่ เหมือนกับเราเวลาเราเอ่อจะส่งข้อความหา customer service หรือแผนกบริการลูกค้าถามเรื่องสินค้าใช่ไหมคะแต่อันเนี้ยจะเป็นเรื่องของจิตใจ
อา ครับ ครับ อืม
ซึ่งย้อนไปเมื่อ ห้า ปีก่อนเนี่ยยังไม่มีในประเทศไทย
ครับ
เนาะแล้วก็pain point ตรงนั้นคือเราในฐานะที่พี่เป็นนักจิตวิทยาคลินิกเนี่ยพี่ให้บริการไม่ไหวหรอกคนแบบ หนึ่งพัน คนอยากรู้ตัวเองเศร้าหรือเปล่าเนาะแล้วมันก็มีคนที่อยากรู้แต่ไม่กล้ามาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เราก็เลยบูรณาการความรู้ทั้งทางจิตวิทยาคลินิก เอ ไอ เทคโนโลยีและงานวิจัย
อืม
เพื่อที่จะทำให้แชทบอทตัวนี้คนที่เข้ามาใช้งานคุยเสร็จปุ๊บแล้วเขารู้ว่าเขามีความเสี่ยงที่จะมีภาวะซึมเศร้าหรือเปล่า
ครับ
ถ้าคะแนนมันออกมาจากการคุยกับแชทบอทแล้วแชทบอทบอกว่าโอ๊ยคุณไม่ไหวแล้วนะ
อืม
เราก็จะชวนพูดคุยให้เขาไปพบจิตแพทย์หรือไปเข้ารับการรักษา
ครับ ไอ้จับใจแชตบอตเนี่ย ตอน ถ้าเกิดพี่ดาวบอกว่าเริ่มต้นเมื่อตอนประมาณ ห้า ปีที่แล้วใช่ไหมครับ คิดไหมว่ามันจะทำได้จริงหรือเปล่า เพราะว่า ห้า ปีที่แล้วแคนเชื่อว่าเทคโนโลยีมันก็อาจจะยังไม่ได้แบบขนาดนี้นะ
ใช่
ใช่ไหมครับ
ตอนนั้นเนี่ยเอาแค่การคุยกับแพทย์ทางวิดีโอยังเป็นอะไรที่สังคมทางการแพทย์ไม่ยอมรับเลยใช่ไหม
อา รู้สึกว่าการเจอกันต้องเจอกันต่อหน้า
ใช่ค่ะ แต่ว่ามันก็มาจากแรงบันดาลใจแล้วก็เหตุผลเบื้องหลังส่วนตัวของทีมที่พัฒนาเนาะอย่างเช่นมีพี่คนหนึ่งในทีมที่เป็น
อืม
เอ ไอ expert อะค่ะ เขาเป็นคนที่ต้องดูแลผู้ป่วยซึมเศร้าในครอบครัว แล้วเขารู้สึกว่าตอนนั้นชีวิตเขามันแย่มากเลย
ครับ
ดูแลคนป่วยซึมเศร้าหนึ่งคนมันรวนไปทุกด้านของผู้ดูแลเลยค่ะ แล้วพอเขาพาคนคนนั้นไปรักษาแล้วมันหายอย่างเงี้ยค่ะเขาก็รู้สึกว่ามันจะดีกว่าไหมถ้ามันมีอะไรที่เขาสามารถเข้าถึงได้เร็วกว่านี้แล้วช่วยคนได้มากกว่านี้
อืม
อันนี้ก็เป็นเป็น motivation ส่วนตัวของเขาใช่
จุดเริ่มต้นเหมือนกัน
ส่วนตัวพี่เองก็จริงๆต้องบอกว่าเทคโนโลยีทุกอย่างมันเริ่มมาจากความขี้เกียจของคนใช่ไหมกับความเหนื่อยล้า
โอ้ ใช่ครับ
พี่ก็อย่างที่บอกว่าพี่ทำงานไม่ไหวแล้วอะต่อให้
เพราะว่า เพราะว่าคนต้องการความช่วยเหลือเยอะมาก ๆใช่ไหมครับ
ใช่ต่อให้พี่เริ่มงาน แปดโมงถึง ห้าโมงเย็น
อืม
มันก็ยังมีคนไข้รออยู่แบบ waiting list สองเดือน สามเดือนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เราก็เลยคุยกันว่าอ่ะลองเสี่ยงดูละกัน
เออ
อย่างแย่ที่สุดก็แค่ใช้ไม่ได้ แล้วก็
คือตอนนั้นเรามั่นใจขนาดไหน คิดว่าจะทำได้
ไม่มั่นใจเลยกลัวทุกอย่าง
ครับ
แล้วก็ตอนนั้นมันมันค่อนข้างเอ่อ เป็นเรื่องใหม่ก็จะมีเอ่อคนที่
อืม คัดค้านเปล่า?
ไม่ค่อยคัดค้านเราก็แอบแอบทำก่อนแอบทำก่อน
ครับ เดี๋ยวก่อนนะ เราแอบทำก่อนเหรอ?
แอบทำ <laughs> ได้ได้ทุนของหน่วยงานของรัฐบาลนะคะแต่ว่า
ครับ
ในแง่ของเอ่อวิชาชีพอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีการคัดค้านเนาะเราก็แอบทำก่อนยังไม่บอกใครว่าเป็นนักจิตวิทยาคลินิกมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
แต่พอเราก็เอ่อต้อง make sure ว่าเราใช้กระบวนการวิจัยทุกอย่างมารองรับและทำให้ถูกต้องตามหลักจริยธรรมการวิจัยในคน
อืม ครับ
พอทำเสร็จแล้ว feedback มันดีเราก็ค่อยเปิดตัวว่าอ๋อเป็นทีมนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา ใช้เวลาในการพัฒนาตอนนั้นเนี่ยนานขนาดไหนครับ?
ตอนนั้นเราได้ทุนทุนให้เวลาเราพัฒนาหนึ่งปี
ครับ
ซึ่งมันถือว่าเวลาสั้นมากแต่ว่ากว่าผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีกับนักจิตวิทยาคลินิกจะมานั่งคุยกันให้เข้าใจ
อืม
และผ่านกระบวนการอนุมัติต่างๆเนี่ยหกเดือน
แค่การที่คุยกันให้เข้าใจก่อน
ใช่ เพราะว่าคนทางมนุษย์ tech เนาะเขาก็จะเข้าใจอย่างหนึ่ง
<laughs> เออ
เราก็เป็นสายงานที่ต้องระวังมากๆอยู่แล้วประกอบกับมีเสียงแบบไม่มั่นใจคัดค้านอะไรเงี้ยมันยิ่งยิ่งต้องระวังไปอีกเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
กว่าจะจูนกันรู้เรื่องหกเดือนแล้วลงมือทำจริงๆอ่ะหกเดือนค่ะ
ๆ ครับ อา ซึ่งก่อนที่เราจะไปลงลึกถึงเรื่องฟังก์ชันการใช้งานยังไงนะครับ แต่ว่าอยากจะเกริ่นก่อนเผื่อใครที่ยังอาจจะมองภาพไม่ชัด มันก็คือเหมือนกับเราได้คุยนะครับ พิมพ์แชตกับนักจิตวิทยา แต่เพียงแค่นักจิตวิทยานั้นเนี่ยไม่ได้มีตัวตนอยู่จริงนะ แต่ว่าเป็นข้อมูลของแชตบอตที่เขารวบรวมกันมา คราวนี้สิ่งที่แคนสงสัยก็คือ คำตอบเหล่านั้นน่ะ เราจะมั่นใจได้ยังไงว่า เฮ้ย เนี่ยคือคำตอบของนักจิตวิทยาที่โอเค ต้องหาข้อมูลมาจากไหน หรือว่ารวบรวมกันยังไง เล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก็คือเราก็ใช้ทรัพยากรจากตัวเรากับทีมนักจิตวิทยาคลินิกหลายๆคนที่ร่วมมือกันทำเนาะ
อืม
เพราะว่าต้องบอกว่าเรามีความรู้และเรามีประสบการณ์ เพราะฉะนั้นเราเอาทั้งสองอย่างนี้มาเหมือนกับตกผลึกว่าคนที่สงสัยว่าตัวเองจะเศร้าหรือคนที่มีปัญหาชีวิตอยู่ไม่สบายใจอยู่จากประสบการณ์ทำงานมาสิบกว่าปีทั้งหมดเนี่ยเขาคุยอะไร
อืม ครับ
แล้วก็เอามาจับเป็น pattern
อา
แล้วก็เอาตรงนี้ให้ เอ ไอ เรียนรู้ว่าอ๋อถ้าถ้า user พิมพ์มาแบบนี้มันวิเคราะห์อารมณ์ได้แล้วเนี่ยสมมติ user พิมพ์มาแล้วเรารู้สึกว่าเขาเศร้า เอ ไอ วิเคราะห์ได้ว่าเขาเศร้าจากประสบการณ์การทำงานของคนไข้ถ้าคนไข้มาคุยแล้วเขาเศร้าเราจะตอบอะไรบ้าง
อืม โอ้โฮ เพราะฉะนั้นคลังข้อมูลมันต้องเยอะมากนะพี่ดาว
ใช่ค่ะอันนี้เป็นความยากและความท้าทาย
ครับ เป็นความท้าทายด้วย
ใช่เพราะว่าตอนนั้นมันมันเริ่มจากศูนย์เนาะมันจะไม่เหมือนต่างประเทศที่เขาจะสามารถไปดึงข้อมูล
อืม
Database ใหญ่ๆมาได้ของเราเริ่มจากศูนย์เพราะภาษาไทยไม่เคยมีมาก่อน
ครับ
แล้วก็เฉพาะทางด้วย
อะฮะ หก เดือนหลังจากที่คุยกันเสร็จ ใช่ไหมครับ ว่ารูปแบบการทำงาน พาร์ต นี้จะเป็นยังไง นักจิตวิทยาเป็นไง ผู้เชี่ยวชาญทาง เอ ไอ เป็นยังไง เริ่มประกอบร่างจริงๆอีก หก เดือนเหรอครับ
เอ่อ ต้องบอกว่าใช้เวลา สาม เดือนในการประกอบร่างเพราะว่า
อุ๊ยน้อยจัง น้อยมากนะ
<laughs> น้อยมากตอนนั้น เอ่อ ตอนนั้นก็ยังอ่อนเยาว์กันอยู่เนาะ อดหลับอดนอนได้อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อกำลังฟิต
<laughs> ตอนนั้นยังไหวอยู่ แล้วก็พอประกอบร่าง สาม เดือน เราต้องมีการทดสอบก่อน
ครับ
เพื่อให้มั่นใจว่ามันทำงานได้ไม่มีข้อผิดพลาด แล้วเอาข้อมูลจากช่วงการทดสอบอะค่ะ ไปวิจัยเพื่อดูว่ามัน work จริงๆไหมในแง่ของจิตวิทยา
อืม
พอผ่านตรงนี้เสร็จปุ๊บถึงเปิดตัวเวอร์ชั่นจริงเต็มรูปแบบให้ประชาชนได้ใช้งานค่ะ
ยังจำวันที่ทดสอบวันแรกได้ไหมครับ ใครเป็นคนทดสอบ
เราต้อง เอ่อ นัดกันทุกคนอยู่บ้านใครบ้านมันนะแต่ว่า
อือๆๆ
เอ่อ ทุกคน standby ตอนนี้นะ
ครับ
เปิดตัวเนี่ยเราชับแชทบอทจับใจอยู่บน Facebook เนาะ
ครับ
ตอนนั้นเนี่ย เอ่อ Facebook เป็นแพลตฟอร์มที่ ที่ทุกคนใช้นะ แล้วก็มันเป็นอะไรที่เข้าถึงง่าย เราก็เปิดตัวบน เอ่อ จับใจแชทบอทเนี่ยแหละ แล้วก็นัดกัน แล้วก็เปิดตัวโป้งๆเลย ไม่มีประสบการณ์เนาะ ปรากฏว่าคนใช้เยอะมากจนแบบ
อืม
ระบบล่ม แล้วก็
<laughs>
แล้วก็ตัวทีมแอดมินก็จะมีโทรศัพท์มือถือเนาะ
ครับ
โทรศัพท์ hang ไปเลยหลายๆเครื่องอย่างเงี้ย เพราะว่าคนสนใจมาก แล้วก็ได้รับ เอ่อ ความสนใจจากเพจต่างๆช่วยกันแชร์ กลายเป็นว่าเราต้องปิดระบบ
อืม
เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์เรารองรับไม่ไหว
ตอนนั้นคือยังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการด้วยใช่ไหม
ยังเลย
เพียงแค่ทดลองอยู่ให้คนมาลองใช้กัน
ใช่ค่ะ ค่ะ ปรากฏว่าแค่ทดลองเนี่ยคนมาใช้เป็นหมื่นคนเพราะตอนนั้นมันยังไม่มีเนาะ
ครับ อืม
แล้วก็ข้อดีคือต่อให้แบบโทรศัพท์พังไม่ได้นอนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าได้ข้อมูลมาทำการวิจัยเร็วมาก แล้วก็ได้ผลการวิจัยที่ตอบว่าโอเค
อืม
การประเมินสุขภาพจิตในแง่ของอารมณ์เศร้า จากการคุยกับจับใจแชทบอท มันให้ผลใกล้เคียงกับการประเมินวิธีเดิมๆ คือการตอบแบบสอบถาม แต่
ครับ
feedback คือมันน่าสนใจกว่า แล้วมันชวนคุยแล้วมันสนุกกว่า คนอยากกลับมาทำซ้ำ แล้ว feedback ที่พี่ชื่นใจมากๆเลยก็คือ มีคนที่ประเมินภาวะซึมเศร้าจากจับใจแชทบอท แล้วก็เดินเข้ามากลายมาเป็นคนไข้พี่ที่โรงพยาบาลจริง
ก็คือเขาค้นพบแล้วว่าตัวเองเสี่ยงแน่นอน
ๆ ใช่
จากการที่ได้พูดคุยกับจับใจแชตบอตใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แต่เขาก็ไม่รู้นะว่านักจิตวิทยาที่เขาคุยวันนั้นเนี่ย อ๋อ คือคนพัฒนาจับใจ
อ๋อเหรอแล้วแล้วก็มาเจอเองเงี้ยเหรอ
แต่ว่า ใช่ พี่ก็ต้องมีถามว่า เอ่อ นึกยังไงถึงมาเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่า
เออ ๆๆ
อ๋อ เขาคุยกับจับใจแชทบอทที่เพิ่งเปิดตัวเนี่ย แล้วผลมันออกมาว่าเรามีความเสี่ยงที่จะซึมเศร้าแล้วแชทบอทก็แนะนำให้มาหาหมอเนาะ
ครับ
แล้วก็ให้ข้อมูลว่าไปที่ไหนได้บ้าง ใกล้ๆบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา ตอนนั้นบอกไหม ฉันนี่แหละเป็นคนทำ
ไม่บอกได้จะเก็บความปลื้มและความดีใจไว้ในใจ แล้วก็ไปบอกทีมว่า เฮ้ย สิ่งที่เราพยายามทำมามันเห็นผลแล้วนะ
อืม
ต่อให้อย่างน้อยมันช่วยคนหนึ่งคนให้กลับมามีรอยยิ้มได้อย่างเงี้ยค่ะ คิดว่าทั้ง
อืม ๆ
ทั้งการอดหลับอดนอนอะไรที่ทุ่มเทไปมันก็คุ้มแล้ว
ครับ
แล้วก็พอเปิดตัวจริงๆ
ครับ
พอปรับระบบแล้วเปิดตัวจริงๆเนี่ยมีผู้ใช้งานเป็นแสนคนในเวลาสั้นมาก
ครับ
ซึ่งถ้าการทำงานที่โรงพยาบาล ต่อให้ทำทั้งวันทั้งคืนมันก็ไม่สามารถเข้าถึงคนได้เยอะขนาดนี้ค่ะ
ใช่ คราวนี้ฟังก์ชันการใช้งานล่ะครับ ตอนแรกเราเริ่มต้นเป็น Facebook ใช่ไหมครับแต่ว่าทุกวันเนี้ยมาเป็น
ใช่
ไลน์ ด้วย
ใช่ค่ะ
คือเฟซบุ๊กยังมีอยู่ไหม
ยังมีอยู่ค่ะ
แล้วก็มีไลน์ เพิ่มมาด้วย
ใช่ แต่ว่าเราเรามองว่าใน ไลน์ เนี่ยในยุคนี้มันสะดวกกว่าคนอาจจะใช้เยอะกว่าเนาะแล้วนอกจากอยู่บน
อืมๆๆ
ไลน์ แล้วมันยังมีตัวต่อยอดจากจับใจแชทบอทจับใจเนี่ยมันทำหน้าที่แค่ประเมินภาวะซึมเศร้า
ครับ
แต่ว่าแล้วไงอ่ะแล้วถ้าเศร้าแล้วแบบไปหาหมอไม่ได้ อยากคุยกับอะไรสักอย่างหนึ่งที่รักษาความลับได้ หรือว่าพอเครียดปุ๊บคุยได้เศร้าปุ๊บคุยได้
อืม
เราก็เลยพัฒนาต่อมาเป็นใส่ใจแชทบอท
จับใจ
จับใจตรวจจับภาวะซึมเศร้าใส่ใจคือการให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นตามหลักจิตวิทยาค่ะ
อะฮะ ซึ่ง ซึ่งอยู่ใน อ่า แพลตฟอร์มเดียวกันไหมครับ หมายถึงว่า อยู่ในเพจเดียวกัน อยู่ใน ไลน์ เดียวกันไหม หรือว่าแยกกัน
จะจะเป็นคนละตัวแยกกันเลยต้องอันนี้เป็นเงื่อนไขเรื่องทุนที่เขาให้เราวิจัยเนาะมันต้องเป็นเหมือนเป็น Product คนละตัวแต่ว่าตัวใส่ใจแชทบอทเราทำได้เร็วเพราะเรามี
อา ครับ
knowledge และ know how จากจับใจแชทบอท
อืม
ค่ะใส่ใจแชทบอทเนี่ยก็จะทำได้ตั้งแต่ประเมินจับใจมันประเมินแค่อารมณ์เศร้าเนาะใส่ใจจะมีความเครียดความกังวลด้วยแล้วพอรู้แล้วว่าอารมณ์มันเป็นประมาณไหนปัญหาเรื่องอะไรเราก็จำลองกระบวนการที่นักจิตวิทยาคลินิกคุยกับคนไข้ในชั่วโมงการบำบัดหรือการให้คำปรึกษาเนี่ยเพราะอย่างที่พี่บอกว่ามันมี
ครับ อืม
pattern การคุยอยู่ประมาณหนึ่งเนาะให้บอทตอบสนองและชวนเขาคิดชวนสำรวจปัญหาชวนหาวิธีการทางออกหรือบางปัญหามันไม่มีทางออกอย่างเงี้ยค่ะจะให้เขาอยู่กับภาวะนั้นยังไง
อืม ครับ ซึ่งสิ่งเหล่าเนี้ยบอตสามารถทำได้เหรอ?
ทำได้
นั่นแค่ขอให้เห็นภาพชัดเจนนะ สมมุติเอาจับใจก่อน
อืม
สมมุติรู้สึกว่าตัวเองไม่แน่ใจแล้ว มีอาการแบบไม่ปกติกับร่างกายกับจิตใจ
ค่ะ
เข้าไปในเพจแล้วก็คือพิมพ์ในแชตได้เลย แชตหาเขาได้เล่ย
ใช
จะเริ่มต้นว่ายังไงอะ สวัสดีค่ะ แชตบอต แล้วเขาตอบเราได้ไหม?
เขาจะตอบเขาก็จะชวนเราทักทายคุยธรรมดาวันนี้เป็นยังไงบ้างอ่าเดี๋ยวมาสำรวจสุขภาพจิตกันดีกว่า
อ๋อเขาชวนคุยด้วย
ใช่ค่ะแล้วเขาก็จะถามเราเหมือนคล้ายๆกับ checklist ที่จิตแพทย์หรือนักจิตต้องถามคนไข้
อ๋อเหรอ คือ คือตัวแชตจะถามเรา เราก็ตอบไป
ค่ะ
แล้วหลังจากตอบไปได้ประมาณไหนอะ เขาถึงจะ อะ คุณเนี่ยเสี่ยงซึมเศร้า
มันจะมี pattern อยู่อย่างเช่นเราต้องเช็คทั้งอาการทางกายทางใจการนอนกินได้ไหมนอนหลับได้ไหม
ครับ อืม ๆ
แล้วเอาทุกอย่างมารวมเป็นคะแนนตามหลักการวิจัยที่เรา
ครับ
support ตัวเนี้ยนะคะแล้วเขาก็จะบอกว่าโอ้ถ้าถ้านอนไม่ได้กินไม่ได้คิดเรื่องเศร้าตลอดเวลาอันเนี้ยจับใจคิดว่าเธอน่าจะมีความเสี่ยงมากๆเลยนะช่วงนี้คงไม่สบายใจมากๆเลย
อ๋อจับใจเสียงงี้เปล่า?
อ่าใส่ใส่ inner เข้าไป
ไปเลย
ใส่ inner เข้าไปเนาะ แล้วก็ชวนว่าจับใจแนะนำว่าไปพบผู้เชี่ยวชาญด้านจิตเวชที่โรงพยาบาลดีกว่า
อืม
หรือโทรสายด่วนสุขภาพจิตก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เมื่อกี้อย่างที่เคสที่พี่ดาวบอกว่ามีคนที่ดูจากจับใจเนี่ยแหละ แล้วก็มาหาพี่ดาวจริง ๆ พี่ดาวบอกว่าในนั้นเขามีแนะนำด้วยเหรอว่าที่ไหนให้บริการบ้าง
จะเป็นการให้ ตอนนั้นน่ะจับใจจะเป็นการให้ข้อมูลรวม ๆ ว่ามีโรงพยาบาลไหนให้บริการบ้าง
อ๋อ
แล้วก็ขั้นตอนการรักษาเป็นยังไง
ครับ
ค่ะ
อ๋อมีบอกงี้เลย
ใช่
อา โอเค ตอนนี้เข้าใจของจับใจแล้ว ขอไปทางใส่ใจบ้าง ซึ่งไม่ว่าจะเป็นใน ไลน์ หรือในเฟซบุ๊ก ก็การพูดคุยจะเหมือน ๆ กันแต่แค่อยู่คนละแพลตฟอร์ม
ใช่ค่ะ
อยู่ที่ว่าคุณถนัดเข้าไปแบบไหน
ใช่
คราวนี้มาถึงใส่ใจ
อันนี้งานช้างเลยค่ะ
มันดูยากนะ
มันยากมาก ๆ ค่ะ แต่เรามีเวลาพัฒนา หนึ่ง ปีเหมือนกัน
ครับ
เพราะว่าด้วยทุนเนาะ ตอนนั้นน่ะเอ่อ
อืม
พอมีจับใจปุ๊บ เราก็อยากทำต่อแหละ แต่เราไม่มีงบประมาณในการทำ เราก็ต้องรอว่ามีหน่วยงานไหนเปิดให้ทุนวิจัย
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
แอบถามได้ไหมว่าต้องใช้ทุนวิจัยประมาณไหนอะครับ การทำแอปพลิเคชันอันหนึ่งขึ้นมาแบบเนี้ย
หลักล้าน
หลักล้านใช่ไหมครับ?
หลักล้านนี่คือก็ยังไม่ cover ทั้งหมดเนาะ
<chuckles> โอเค
เพราะว่ามันเริ่มจากศูนย์เลย อย่างเงี้ยค่ะแต่เรามีใจที่อยากจะทำด้วยค่ะ
อา ครับ
พอได้ทุนใส่ใจปุ๊บ มันได้ทุนมากขึ้น
อืม
แล้วก็เราก็สามารถไประดมทีมได้ใหญ่ขึ้น เลยทำได้เร็วขึ้น
ครับ
ค่ะ ใส่ใจก็มาจาก pain point ที่ว่า อย่างที่บอกประเมินแล้วยังไงต่อ บางคนเขายังไม่ได้อยากไปพบแพทย์อยู่ดี
อืมใช่
เขาอยากให้มันจบ จบที่แพลตฟอร์มเดียว หรือว่ามีเครียดปุ๊บอยากคุยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเข้าใจแล้วเพราะว่าตอนจับใจเนี่ยเราก็แค่รู้ว่า อะ คุณเสี่ยงนะ แต่ยังไม่รู้วิธีในการแก้ปัญหา มีแค่ว่าถ้าเกิดคุณเสี่ยงคุณต้องไปพบแพทย์
ใช
แต่ใส่ใจเราต้องการจะตอบคำถามตรงนี้ให้ได้
่ ใช่ค่ะ
โอ้โฮ เชิญต่อเลยครับ
แล้วตอนนั้นต่างประเทศเขามี chatbot ด้านสุขภาพจิตแล้ว
อืม
เราไปลองใช้แล้ว อันนี้ตอนนี้เขาพัฒนาแล้วเนาะแต่ว่าตอนยุคที่จะทำใส่ใจเนี่ย
ครับ
เราไปลองใช้แล้วเราก็แบบ <tsk> ถ้าเป็นเรามาคุยเราก็ไม่ได้ happy นะคุยกับ chatbot แบบเนี้ย เพราะว่ามันเหมือนโยนข้อมูลให้อ่านเยอะ
อ๋อ
มัน มันก็ดูเหมือน
เหมือนไม่ได้คุย
เหมือนไม่ได้คุย เหมือนให้อ่านอย่างเดียวว่า ความเครียดหมายถึงอะไร เครียดแล้วต้องทำยังไง เราก็เลยคุยกันในทีมว่า
อืม
เราว่าเราทำได้นะ
อืม
ลองดูไหม
อา
เนาะ ก็เลยได้ทุนพอดีก็เลยลองทำค่ะ
ครับ
เอ่อ กระบวนการก็คือเรามาจับ pattern การคุยของนักจิตวิทยากับคนที่มีปัญหาสุขภาพจิตว่าเราต้องคุยอะไรบ้างเนาะ กระบวนการคุยก็จะมีตั้งแต่ชวนสำรวจอารมณ์ณขณะนั้น
อืม
สำรวจว่ามีประเด็นไหนที่ทำให้เกิดอารมณ์นั้น
ครับ
แล้วคราวนี้พอเป็นคุยกับคนน่ะ มันจะซับซ้อนละ มันจะต้องดูว่าตอนนี้มันเหมาะที่จะชวนเขาหา solution ไหม หรือตอนนี้แค่คุยเพื่อ support ประคับประคองหรือปลอบประโลมอารมณ์ดี
ซึ่งสิ่งเหล่าเนี้ยตัวใส่ใจประเมินได้เหรอ?
เติมกันได้ค่ะ
นี่มันดูงานช้างกว่าจับใจน่าจะ <chuckles> เกิน ห้า เท่า หก เท่าเลยนะ
ช้างมาก มีคนถามว่าคิดว่าถ้า ถ้ามันทำแบบนี้ได้ทำไมบริษัทยักษ์ใหญ่ของต่างประเทศอย่างเช่น Google หรือ Microsoft เขาไม่ทำในตอนนั้น
ครับ อืม
เราก็ตอบไม่ได้ ตอนนี้ก็ยังตอบไม่ได้นะ แต่ว่า
เขาอาจจะไม่ได้มองใน ใน ใน ในมุมนี้ก็ได้นะ หรือว่ายังไง
หรือเขาลองแล้วมันไม่คุ้มในแง่ของธุรกิจ หรือเขาเจอความเสี่ยงอะไรก็ไม่รู้
ครับ
แต่หน้าที่ของเราในในฐานะที่เป็นเรียกว่านวัตกรด้านสุขภาพจิตเนาะ คือการทดลอง ถ้าไม่ work จะได้รู้ว่าเพราะอะไร
ครับ
เนาะ แล้วก็ถอดมา แล้วก็ใช้ เอ ไอ ที่พัฒนาจากฐานข้อมูลด้านสุขภาพจิตของคนไทย ในการตรวจจับว่าพอผู้ใช้งานพิมพ์เข้ามาตรงนี้ปุ๊บ มันวิเคราะห์อารมณ์และเลเวลความรุนแรงของอารมณ์นั้นได้ กับประเด็นปัญหา อย่างเช่นเเครียดมากเรื่องเรียน
อืม
แล้วผู้ใช้งานเป็นคนที่วัยอยู่ในวัยเรียนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เราก็ใช้โน้ตฮาวกับประสบการณ์ของนักจิตวิทยาว่า เอ๊ะ ถ้าเป็นคนไข้มาหาเราจริงๆ อายุสมมติ ยี่สิบ
อืม
เครียดเรื่องเรียน
ครับ
มากๆ ถ้าเป็นคนจริงๆมานั่ง เราจะทำอะไร
อืม
ถ้าถ้าเครียดปานกลาง เราก็อาจจะชวนหา solution ในการแก้ปัญหาหรือว่าการอยู่กับตรงนั้นเนาะ แต่ถ้าเครียดมากๆ ภาวะอารมณ์ณขณะนั้น มันไม่เหมาะกับการคิด มันควรจะ calm down ทำให้ใจเย็นก่อน
อืม
เราก็ถอด logic ตรงนี้ค่ะ มาใส่ในแชทบอท
ซึ่งใส่ใจเนี่ยเราสามารถได้ทั้งเฟซบุ๊กแล้วก็ ไลน์ เหมือนกันไหมครับ
ใช่
อ่า ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ
ใส่ใจเนี่ยผลตอบรับดีมากค่ะแต่ว่าก็จะมีข้อคอมเมนต์ว่ามันเป็นกระบวนการพูดคุยที่ค่อนข้างยาว
อืม
เพราะว่าเราถอดการคุยมาเนาะ
ครับ
แต่ว่าคนที่คุยตั้งใจคุยจริงๆเนี่ย feedback ก็คือสามารถช่วยให้เขาแก้ปัญหาได้เลย อย่างเช่นบางช่วง
อืม
suffer มากๆ ไม่รู้จะทำยังไง คุยกับใส่ใจปุ๊บได้ solution ว่า อ๋อ ตอนนี้ต้องทำอะไรก่อนหลังนะ หรือว่าอีก
ครับ
feature หนึ่งที่ใส่ใจแชทบอทมีค่ะ คือการคุยเล่น เหมือนแบบ
เหรอ คุยเล่นได้เหรอ
คุยเล่นเหมือน Siri เหมือนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เธอๆ หิวอะ กินอะไรดี
อ่าใช่ใส่ใจตอบตอบได้
ตอบได้เหรอ?
มันอาจจะตอบว่าดูคนหน้าข้างหน้าสิว่าเขากินอะไร
<chuckles> เอางั้นเลยเหรอ
หรือแบบ อย่ากินเลยดึกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหรอ?
ใช่ แต่ว่าของเรามันจะต่างจากเจ้าอื่นๆที่ทำ เพราะว่า Database มันถูกพัฒนามาโดยนักจิตวิทยาที่เข้าใจเรื่องอารมณ์และเรื่องพฤติกรรมของคน
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นโหมดคุยเล่นนะคะ ถ้าผู้ใช้งานพิมพ์มาด้วยภาวะเศร้า มันจับอารมณ์เศร้าได้แล้ว
อืม
แชทบอทจะโต้ตอบในเชิงปลอบประโลม
อือ ๆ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  คราวเนี้ยมั่นใจได้ไงว่าสิ่งที่เราคุยกับแชตบอตเนี่ยมันจะเป็นความลับ
เป็นความลับแน่ๆ เพราะว่า pain point
เพราะมันอยู่บนออนไลน์อะ
อ่า pain point ส่วนตัวของนักจิตวิทยาผู้ผลิตใส่ใจเนาะ บางช่วงเราเองก็ไม่รู้จะไปคุยกับใครที่มีปัญหาชีวิตหรือว่าแบบเครียดอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เราก็อยากให้มันมีเครื่องมือเครื่องมือหนึ่งที่มนุษย์นักจิตวิทยาจิตแพทย์ก็สามารถคุยได้
อืม
แล้วก็มันเป็นสิ่งที่เรียกว่าจริยธรรมในการวิจัยและจริยธรรมของผู้วิจัยอันนี้เป็น
อืม ครับ
part ที่ของคนที่เอาไว้ control เรื่องความเป็นส่วนตัว อีกส่วนหนึ่งระบบเซิร์ฟเวอร์ระบบคอมพิวเตอร์อะไรต่างๆ ก็ถูกควบคุมอย่างเคร่งครัดโดยทีมวิศวะจากมหิดลที่ทำงานด้วยกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ไว้ใจได้เรื่องความเป็นส่วนตัวค่ะ
อันนี้แอบถามเอง แล้วถ้าเกิดใส่ใจกับจับใจมันทำงานดีขนาดเนี้ย ไม่กลัวเหรอว่างานนักจิตวิทยามันจะแบบไม่จำเป็นแล้วอะ เพราะว่ามีเอไอ
เออ ถ้ามันถึงวันนั้นได้ก็จะดีใจมากเลยนะคะ
จริงเหรอ?
<laughs> แต่ว่าจริงๆเราคิดว่าแทนไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเอ่อ เอ ไอ มันก็คือ เอ ไอ เนาะแล้วก็
อืม
เอ ไอ ที่ใช้ในจับใจกับใส่ใจเนี่ยมันเป็น
ครับ
เอ ไอ ที่เรียกว่า Supervised เอ ไอ คือต้องมีคนควบคุมอยู่ หมายถึงว่าในกระบวนการเอาข้อมูลมาเรียนรู้เนี่ย
อืม ครับ
มันจะต่างจาก Generative เอ ไอ ที่ให้ระบบมันเอ่อ generate ข้อมูลเอง
อ๋อเข้าใจแล้วยังไงก็ต้องมี มีคนในการควบคุมอยู่แล้วก็ต้องอัปเดตเรื่อย
ใช่
ๆ เปล่า ใช่ไหมครับใน
ใช่ค่ะ
ในข้อมูลใหม่ ๆ ที่เข้ามาจริง
ค่ะ
ๆ น่าสนใจมากนะ หลายคนบอกว่า เฮ้ย ทำไมแบบไม่ไปใช้ของต่างประเทศล่ะ ผมเชื่อว่าถ้าเกิดเราเป็นคนไทยเนี่ย เราใช้ของคนไทยอะ เราจะเข้าใจกันด้วยความที่ไม่ว่าจะเป็นมุมมองของวิถีชีวิต วัฒนธรรม มุมมองความเป็นคนของคนไทยเนี่ย ถ้าเกิดเราใช้คนที่เข้าใจกันเนี่ย อันนี้น่าจะมีประสิทธิผลมากกว่า
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดคนเขาอยากใช้เนี่ย เขาต้องสังเกตตัวเองก่อนไหมว่า ฉันต้องเป็นประมาณไหนแล้ว ฉันถึงจะเข้าไปปรึกษาได้ หรือว่าถ้าแค่รู้สึกนิดหนึ่งก็ไปได้แล้ว
ใช้ได้เลยเพราะว่าเราวางตัวจับใจกับใส่ใจให้เหมือนเป็นเพื่อนไม่ใช่จิตนักจิตวิทยานะบอทตัวเนี้ยไม่ได้มีบทเป็นเพื่อนที่มีความอยากเข้าใจ
เป็นเพื่อน ครับ
มีความรู้ด้านจิตวิทยานิดหน่อย support ได้ชวนคุยเล่นได้แล้วก็เตือนได้เวลาว่าเออคนคนนี้คนนี้เข้ามาแล้วไม่โอเคละเพื่อนที่เป็นแชทบอทเนี่ยก็จะเตือนว่ามาประเมินดูไหม
อือ ๆๆ
เนาะเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องรอให้ให้เครียดหรือเศร้าก็เข้าไปคุยได้เพราะอย่างที่บอกมันมีทั้งฟังก์ชันในการคุยเล่น
อืม ครับ อา
เนาะแล้วก็ฟังก์ชันคุยเล่นเนี่ยแหละที่คนชอบคุยมากกว่าตัว support ทางจิตใจซะอีก
ครับ ซึ่งจับใจแชตบอตเนี่ยได้รับรางวัลผลงานประดิษฐ์คิดค้นด้วย ยินดีด้วยนะครับซึ่งนอกจากจับใจใช่ไหม
ขอบคุณค่ะ
ใส่ใจ ได้ข่าวว่ามีชูใจด้วย
ใช่ค่ะ
ชูใจนี่คืออะไรครับ?
ชูใจเป็นหุ่นยนต์อัจฉริยะสำหรับการดูแลผู้สูงอายุมันก็จะเป็นตัวเป็นตั้งๆเลย
เป็นหุ่นแบบเป็นตัวตนเลย
เป็นตัวตั้งๆสำหรับเอาไว้ตั้งข้างๆเตียงของคุณตาคุณยายที่อยู่ที่ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุหรืออยู่ที่โรงพยาบาลเนาะเพราะผู้สูงอายุคงไม่แบบมานั่งแชทในโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเป็นหุ่นยนต์ที่มี
ครับ อาๆๆ ๆ
part ที่เขาสามารถ interact ได้
ก็คือสามารถพูดได้เลยไหม?
พูดได้เลย
อย่างเช่นยังไงครับ?
อย่างเช่นบอกว่าชูใจสวัสดีชูใจชูใจก็จะตอบสวัสดีค่ะ
เออ
แล้วคุณตาคุณยายก็จะชวนคุยเล่นได้เหมือน
เออ
อยู่นอนโรงพยาบาลน่ะไม่มีคนคุยด้วย
ครับ
ก็คุยกับชูใจได้หรือประเมินสุขภาพจิตกับหุ่นชูใจได้ชูใจก็จะถามตอบอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าชูใจก็จะชวนเล่นเกมโดยการกดที่หน้าจอ
อืม เหรอ
หรือว่า
มี
มีเสียงออกมาให้คุณตาคุณยายได้ลองทำตามลองร้องเพลงตามเพื่อฝึกปอดฝึกอะไรอย่างนี้ด้วย
ครับ ตอนเนี้ยเรามีชูใจกี่ตัว ประมาณกี่ตัว?
ตอนนี้เรามีอยู่สิบตัวเรียกว่าเป็นเป็นต้นแบบละกันเนาะ
ต้นแบบอยู่ โอ้ เราหวังว่ามันจะมีแบบกระจายเยอะขึ้นไปในบ้านของผู้สูงอายุทุกคน เผื่อเวลาเหงาเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
โอเคครับ คุณผู้ชมครับมันมีหลายวิธีนะที่เราจะสามารถ checklist สุขภาพจิต การพูดคุยกับ เอ ไอ เนี่ยก็ถือว่าเป็นทางเลือกหนึ่งนะที่อย่างน้อยเราก็ได้คัดกรองในเบื้องต้นนะครับ นับเป็นทางเลือกที่ดีมากๆในยุคปัจจุบัน เพราะฉะนั้นขอส่งกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ และสิ่งสำคัญหนึ่งนะฮะต้องขอบคุณกลุ่มคนที่พัฒนาแชทบอทตัวนี้ขึ้นมามากๆเลยฮะ จับใจใส่ใจแล้วก็มีชูใจด้วยนะครับ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณนะครับ คุณพนิดาโยมบุตรนะครับ พี่ดาวครับ มาเล่าเรื่องราวดีๆให้กับเราฟังนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
แหมคุณผู้ชมเทคโนโลยีก็สามารถเข้ากับสุขภาพจิตได้นะครับ ครั้งหน้าเรายังอยู่กับพี่ดาวนะครับ แต่ว่าจะพูดคุยในประเด็นอะไร รอติดตามครับ วันนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีครับ